ทุกคนตัดสินเอาเลยแค่นั้น ดิวไม่หิวแสงด้วยแต่ดิวอะดิวเป็นคนตรงๆดิวเป็นคนที่รู้สึกว่าใครมีพระคุณใครทำอะไรดีๆเราก็เอ่ยสิ อย่างน้อยๆพูดนิดๆหน่อยๆน่ารักน่ารักแค่นั้น เสียใจถามว่าเสียใจไหมเสียใจแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆบางทีเขาอาจจะไม่เห็นแต่คนอื่นเห็น ทุกคน พูดตรงๆนะแล้วอยู่ตอนเนี้ยที่ใครบอกว่าหิวทรงหิวแสงหิวแสงหิวอะไรอ่ะ ถามหน่อยใครหิวตอนเนี้ย ใครหิวแสงตอนเนี้ย ผมถามหน่อยใครหิวแสงตั้งแต่ผมเอาน้องมาวันแรก ผมเอาน้องมาวันแรกอ่ะ ทุกคนได้เอาดึงตัวน้องไปไลฟ์สดทั้งหมด ทั้งที่ผมเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้กับพี่หนุ่ม แล้วถามหน่อย ว่าตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่ดิวยังไม่เอาน้องมาไลฟ์เลยเพราะพี่ไม่ได้มองยอดขายเว้ยพี่ใจนักเลงพอพี่ขายของมา 4-5 วันจนเสียงแหบถึงแม้ยอดมันจะไม่ได้เยอะแต่พี่ก็ภูมิใจเว้ยภูมิใจที่ได้เป็นพี่ชายเมื่อวาน ไลฟ์สดคนดู 12,000ฉันยังไม่ปักตะกร้าเลยนะ จะพูดให้ฟัง เมื่อวานให้เกียรติบอกว่าให้เกียรติน้องไปอุดหนุนน้องไปย้อนดูที่ต้นคลิปเลยบอกว่าไปอุดหนุนน้องเลยเอาเงินไปหาน้องให้มากที่สุดไม่เอา คนดู 12,000ทำเงินได้เป็นล้านน่ะแต่ไม่ปักตะกร้าแฟนคลับคิดดูใจดิวอะ ดิวถึงบอกไงว่าดิวอะเป็นคนที่แบบใจนักเลงใจเหมือนแม่ลำเพยดีมาดีกลับ ถ้าไม่ให้ค่าก็แค่แบบ แค่นั้น แค่นั้นเลย ใครอยากไปต่อไปต่อเลยแต่ดิวบอกเลยว่าวันเสาร์ที่น้องมาไลฟ์อย่างน้อยๆดิวได้กินส้มตำกับน้องดิวได้กินข้าวกับน้องสองคนแล้วบอกว่าพี่ทำดีที่สุดแล้วนะแค่นั้น แค่นั้น ใครจะไม่เห็นค่าฉันไม่โกรธหรอกแค่นั้นเลย วันนั้นน่ะเราตั้งใจกันมาเนาะให้น้องมาโรงงานของเราแล้วมากินข้าวนั่งกินส้มตำไลฟ์สดให้แม่ๆดูไม่ปักตะกร้าเลยจะบอกให้จะบอกนะ ใครจะหาว่าคุณดิวหิวแสงอะไรก็ตามนะวันนั้นคนดูเป็นแสนฉันจะไม่ปักตะกร้า จำคำดิวไว้เพราะวันนี้ลูกค้าให้ดิวมาแล้วให้เยอะด้วย ขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจดิวพูดจากใจเลย เพราะว่าดิวอยากให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละดิวไม่ได้แสวงหาเงินเว้ยแต่อยากช่วยน้อง อยากให้ด้วยใจอยากช่วยแม่ลำเพยอยากช่วยคนที่เป็นแม่คุณแม่ต้นแบบ ถูกไหมทุกคน พี่ดิวขอหัวใจ2 ล้านใจเลย พี่ไม่ได้มาแฉใครแต่พี่รู้สึกว่า คนที่มันเป็นผู้ใหญ่จริงๆคนที่มันเป็นผู้นำที่แท้จริง มันต้องมีความที่เป็นหนึ่งเมตตาธรรม กรุณามีจิตใจที่มันดี จิตใจที่มันเมตตาไม่ใช่จิตใจอาฆาตริษยาหรือจิตใจที่จะเอาชนะใครก็ตามแต่ คนที่มันเป็นเจ้านายคนได้หรือประสบความสำเร็จหรือ success ในความสำเร็จหรือในหัวดิว31นะ ดิวอายุ31นะ ดิวเป็นเด็กนะแต่ดิวคิดได้มากกว่าใครบางคน ดิวเดือดนะดิวพูดเลยดิวแค่อายุ31นะแต่ดิวคิดได้มากกว่าใครบางคนนะ ดิวไม่เคยทำใครนะ แต่อย่างน้อยๆ อย่าพยายามหักหามน้ำใจคนที่เขาทำมาหรือเขาทำดีมา แค่นั้นเลย เอาแค่นั้นเลยแฟนคลับถูกต้องไหมครับ ขอบคุณมากดิวแค่อยากพูดแฟนคลับแต่จริงๆดิวไม่มีอะไรดิวแค่อยากพูดความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานา จริง นั่นแหละทุกคนก็รู้ว่าใครหิวแสงแค่นั้นแหละ ทุกคนรู้ดีว่าใครหิวแสงประเทศไทยนี้รู้ดีว่าใครหิวแสง เพราะว่าดิวไม่ได้เอาน้องมา ทำงานหลายวันแล้วขนาดทั้งที่ดิวเรียนรันคิวน้องได้ดิวไม่เอาดิวนั่งขายของน่ารักน่ารักใครพร้อม support พี่ดิวกดหนึ่งพี่บอกเลยนะพี่มีแค่ retinol นี่แหละ อยู่ได้แม่อยู่ได้เนี่ยคนเนี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
เอาจริงอันนี้เล่าให้ดิวฟังนะขนาดวันเสาร์เรานัดน้องตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่
อียังบอกน้องเลยถ้าเกิดมีงานอื่นอ่ะ
ก็ไปเลย
ก็ไปได้เลยนะลูกจริงอันนี้ยังพูด
ใช่ครับ
ทุกพุ่งตรงนะ
เลยถ้าเกิดมีงานอื่น
วันเสาร์ถ้าหนูมีงานอื่นที่ให้ได้เยอะกว่าหนูไปเลยลูก
อืม
พี่เป็นพี่ชายคนนี้ก็ยังยืนดูหนูอยู่เสมอ ถ้าคนอื่นที่เขานำเสนอที่เขาให้มากกว่าที่เขาอะไรหนูไปเลยลูก พี่จะเป็นพี่ชายแล้วรอ support พวกหนูสองคนแค่นั้น ใครจะแย่งชิงใครจะแข่งแย่งชิงดีเอาตัวหนูสองคนไปพี่ยินดีเปิดทาง เพราะพี่ไม่ได้ต้องการอะไรจากหนูตั้งแต่แรก พี่ต้องการเห็นรอยยิ้มของแม่หนู เห็นรอยยิ้มของครอบครัวหนูแค่นั้น อันนี้เรื่องจริง แค่นั้นเลยไม่อกหักแฟนคลับไม่ทวงบุญคุณด้วยน้องน่ารักที่สุดคนในประเทศไทยดูออกว่าใครเป็นยังไง คนเขาดูออก มองตาเดียวก็ดูออกว่าน้องดิวคิดยังไงแฟนคลับ สายตาเนี่ย รักๆนะอุ้ย2 ล้านใจแล้ว
โห
โอ้
พูดตรงๆนะ ดิวมีเรตินอลนะ ใครอยากอุดหนุนพี่ดิวพี่บอกเลยนะในฐานะพี่ชายหรือใครจะมาอะไรก็ตามแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นพี่ก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันที่พี่เอ่ยออกมาวันนี้แต่ถ้าใครเครียดมากๆแล้วหน้ามันมีรอยยับให้ลูกค้าใช้ตัวนี้นะครับ คือถ้าเครียดมากหน้ามันก็จะมีรอยยับตึงๆนิดนึงเรตินอลอย่างเดียว Encapsulation จบเลย
จบค่ะ
กดในตะกร้าครับ
จบสวย
ไม่จบสวยเราขยันเราเป็นคนขยันตั้งแต่แรกอยู่แล้วแฟนคลับรู้ขายของมาตลอดขอบคุณมากครับตอนนี้ที่รัก137 บาทนะวู้ เอาจริงเหรอขอบคุณครับ 24,000 คนพี่หมดแล้วเหรอ ดิวไปดูดวงดิวไปดูดวง น้องดิวไปดูดวงเขาบอกว่าพระเอกยังไงก็คือพระเอกตบมือครับ ดิวไปดูดวงเขาบอกว่าพระเอกยังไงก็คือพระเอกต่อให้ไม่มีอัศวินขี่ม้าขาวหรือไม่มีบริวารมาช่วย พระเอกคนนี้ยังไงก็คือพระเอก king ก็คือ king แค่นั้นเลย อันดับหนึ่งใน TikTok ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทีม support มากคืออย่างน้อยๆอ่ะดิวอ่ะอยากให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้ดิวเป็นพ่อค้าขายครีม ดิวอ่ะได้ความศรัทธามาจากแฟนคลับได้ความชื่นชมเชื่อไหมลูกค้าอุดหนุนดิวเยอะมากวันนี้ 21,000 คน 20,000 คนน่ะที่ดูน้องดิวอยู่ในวันนี้
ใช่ครับ
ขอบคุณจากใจมากๆขอบคุณสุดๆนะครับ 20,000 คนคนไหนติดตามใช่ครับพี่ดิวขาย iPhone ด้วยเมื่อกี้พี่ดิวเปิดไปแล้วขอบคุณมากครับ retinol นะครับคนไหนหน้าดำอันนี้เสียงหมดแล้วแต่วันนี้ ดิวอยากจะบอกทุกคนไว้ว่าดิวไม่มีอะไรจริงๆแต่ดิวอ่ะเป็นคนที่ เหมือนเราอ่ะดิวเคยเจอ มีใครเป็นเหมือนดิวไหมบางคนไม่ชอบหน้าเราทำดีให้ตายเขาก็ไม่เอ่ย เป็นไหมครับดิวเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาเยอะมากแล้วดิวก็ไม่รู้จะพิสูจน์ตัวตนยังไงบางทีเมื่อก่อนดิวเอาเงินไปให้เขาเนาะอินพี่
ใช่ครับ
ดิวเอาเงินไปให้เขาเพื่อให้เขามารักเราสุดท้ายเขาก็ไม่รักเราคือทำยังไงเขาก็ไม่รักเราดิวก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรคนที่ไม่รักเราเราก็ปล่อยวางเขาไปเราก็ให้ค่าคนที่รักเราเราให้ค่า support คนที่ให้ค่าเราเหมือนลูกค้าที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนดิวนี่แหละขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจเลย FC ขอบคุณหลายๆพี่น้องบ้องหูสีเบาคำใดขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจเลยครับ ขอบคุณมากมายเพราะว่าตอนแรกอ่ะ ดิวอ่ะ อยากจะบอกแฟนคลับคำนึงว่าจริงๆดิวไม่มีอะไรดิวก็ไม่อยากให้โยงแต่ประเด็นเนี่ยมันเป็น feel แบบว่ารู้สึกแบบว่าเราไปทำดีมาแบบเอ้ยแบบบางทีทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความแบบน้อยใจเบาๆแหละแฟนคลับก็เลยเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นธุรกิจเขาอาจจะเป็นเกี่ยวกับผลพวงทางธุรกิจอาจจะเป็นเครดิตชีวิตของชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจ ในบางมุมแต่สำหรับดิวเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจที่ไม่มีเหลี่ยมไงแฟนคลับเข้าใจไหม พี่ดิวเป็นนักธุรกิจที่ไม่มีเหลี่ยมพี่ดิวจริงใจพี่ดิวถึงมาถึงจุดนี้มีอะไรพี่พูดมีอะไรพี่เล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ค่อยมีเหลี่ยมมีเล่ห์มีเหลี่ยมขนาดแฟนพี่เตือนบอกว่าดิวไม่มีเหลี่ยมเลยเนาะเธออ่ะก็บอกก็เป็นคนอย่างเงี้ยก็ตรงๆแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมันก็ออกไปตามภาพที่เห็นขอบคุณมากครับใครจะไปทำคลิปกับแม่กับน้องกับอะไรก็ตามแต่ดิวบอกเลยนะ คนที่ทำแล้วมันเห็นความรู้สึกที่แท้จริงคือคนที่ทำบุญจริงๆน้องดิวบอกเลยดิวไม่อวยตัวเองแต่วิดีโอทุกคลิปที่ลูกค้า ดูอยู่ที่แฟนคลับดูอยู่จะรู้เลยว่าสิ่งที่มันบ่งบอกทางสายตาหรืออารมณ์หรือท่าทางอะไรคือคอนเทนต์อะไรคือชีวิตจริง เชื่อดิวเหอะ ความดีมันปรากฏวันนี้แหละ ดิวทำดีมาตลอด แต่อย่างน้อยๆวันนี้ น้องดิวบอกเลยว่าคนที่ดูเขาดู รู้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมายครับเรตินอลตอนนี้พี่อิน ก็คือ
ก็คือนั่นแหละ
สงสารนางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า
จัดมาค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เจ้านายสู้ลูกเราก็สู้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจนะครับสำหรับเรตินอลนะ 15,000 คนนะครับเรตินอลขอบคุณครับ
ไม่หวั่น
ไม่หวั่นแม้วัน
3 ล้านใจ
โห
ดิวกะว่าดิวจะไม่แล้วนะวันนี้แต่ดิวก็เบรกแตกต้องขออภัยแฟนคลับนะจริงๆดิวกะว่าดิวจะนิดนึงแต่วันนี้ดิวต้องแบบขอมาชี้แจงอย่างหนึ่งจริงๆเพราะว่าดิวก็แบบ ไม่เป็นไรหรอกแต่อย่างน้อยๆเราก็ได้พูดให้เขา แต่สิ่งดีๆแล้วตอนแรกๆแต่หลังๆถ้าเขาไม่อะไรก็เรื่อง เราไม่สามารถไปบังคับใครให้ทานข้าวได้
ใช่ค่ะ
เราไม่สามารถบังคับใครให้เคี้ยวข้าวแล้วกลืนได้เขาต้องกลืนด้วยตัวเองอย่างดิวต้องกลืนด้วยตัวเอง คนเรารู้รสชาติของจิตใจตัวเองหมดแหละนะครับขอบคุณมาก FC วันนี้เยอะแล้ววันนี้ลูกค้าซื้อของอย่าบอกว่าหมื่นบินนะ
ประมาณ 6,500
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขึ้นอันดับหนึ่งแล้วก็ดีใจขอบคุณมากครับพี่เอ็นแคปไปให้ด้วยนะ
เรียบร้อยครับ
สุดท้ายนี้อยากจะบอกคำว่า ผู้การปอ ถ้าหนูมีงานหนูรับได้เลยหนูรับซ้อนงานพี่ดิวได้
มา3 ขวด
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ดิวแค่เอาหนูมากินข้าวเฉยๆ กินส้มตำกินอะไรที่โรงงานพี่แต่ถ้าหนูมีงานหนูอะไรหนูไปรับงานได้เพราะว่าช่วงเวลาที่พี่ล็อกคิวหนูไว้ก็คือ 5 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นใช่ไหมถ้าสมมติหนูมีชั่วโมงรายชั่วโมงที่มันมากกว่าแล้วเขาให้มากกว่าหนูไปเลยลูกเพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันก็คือเงิน มันก็คือเงินนะ พี่อ่ะ support น้องทั้งสองพี่ไม่มีอะไร อย่างน้อยๆวันนี้ต่อให้พี่จะอะไรก็ตามแต่พี่อยาก support ใจพวกหนูด้วย ทุกคนอยากได้ iPhone เหรอ iPhone เฮ้ยมันมี
น้องเฟิร์นดูอันนี้
เออ Oppo
ไม่มาตะกร้านี้
ไม่มีตะกร้ามาใหม่ราคาพิเศษว้าวสะดุ้งโยงเลยอ่ะ
ตะกร้านี้ เขาทำไอ้นี่ให้ลดส่วนลด
ประสานใช่ไหม
เฉพาะคุณดิวธีรภัทรเวช
มา iPhone เฉพาะคุณดิวธีรภัทรมีสายรายงานมาแล้วว่าลูกค้าจะได้
มา
iPhone ในราคาตะกร้าที่พิเศษ มา
เฉพาะคุณดิวธีรพัฒน์เลยครับผม
ขอบคุณ iPhone Thailand ใช่ไหม
อันนี้ก่อนเลย
ขอบคุณ iPhone ประเทศไทยที่ support พี่ดิว
ใช่ครับ
ขอบคุณมาก
ตะกร้านี้ก่อนเลยตะกร้าเดิม
มา
15
โอเค ขอบคุณมาก iPhone 15 กด 1 มา
มา
ขอบคุณมากผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าดิวเห็นบางอย่างในตัวดิวขอบคุณมากแต่วันนี้ดิวแทบหมดแรงนะเพราะว่าดิวไลฟ์สดทุกวันแต่ดิวโซ่ดิวลุยครับเงินทองเนี่ยดิวอ่ะบอกเลยนะถ้าดิวขายได้ดิวจะไป support ใครอีกได้หลายชีวิต
ต้อง
เด็กๆน้องๆบางคนที่แบบว่าไม่มีทุนการศึกษาดิวจะไป iPhone 15 กี่กิก
128ครับ
128 กิกนะครับวันนี้ใครอยากได้เตรียมตัว
เตรียมตัวค่ะ
นับ
10 9 8
เอาจริงเหรอเดี๋ยวเอาจริงเหรอลูกตะกร้าเดิมใช่ไหมเอียนเขาเพิ่มสต็อกใช่ไหม
ตะกร้าเดิมแต่ว่าราคามันเหมือนมันได้ส่วนลดเพิ่ม
ราคา
อุ้ย10
9 8 7 6
นี่หรอ
iPhone 15
128 กิก
ใช่ครับ
5
4 3 2 1
มีแค่104เครื่องใครอยากได้กดจ้ะ
โห
กดตะกร้าครับใครอยากได้กดตะกร้าครับมี 104 เครื่องจบ
ตะกร้าได้เลยครับ
400
iPhone
โห
15 ตอนนี้บอกแล้ว
อัปเดตครับ ตอนนี้สีดำหมดแล้วนะครับ
เหลืองแล้วจ้า
สีดำหมดสีดำหมด iPhone
แรงมาก
15 ที่รักรอ iPhone 16 เร็วๆนี้นะวันที่20
อุ๊ยราคาถูกลงเยอะมาก
คารวานแล้วเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวนะเท่าไหร่
ใช่ครับ
สองบางคนได้25,000
25490ครับผม
มัน30,000กว่านะ
แรงมาก
ถูกมาก
เฮ้ย iPhone 15 30,000กว่านะ
656ตะกร้าครับผม
656ตะกร้า
ไวมาก
ที่รัก iPhone 15 เขามีส่วนลด iPhone 13 ให้ไหม
มีครับ
มีครับ
700ตะกร้า
เลิศ
744ตะกร้าครับผม
เลิศ
เลิศ
iPhone ครับที่รักรับประกันศูนย์ไทย1ปี
ช่ำช่ำ
เต็ม
ช่ำๆวันนี้ใครอยากได้จัดเลยครับคนข้างๆอยากได้ iPhone ไหม
ช่ำ ขอบคุณมากค่ะอยากได้ค่ะ
836ตะกร้าครับผม โอ้
836ออเดอร์
เลิศ
เลิศมาก
จัดเลยครับ iPhone
ช่ำช่ำ
วี iPhone แบบว่า
สวยมาก
ขอบคุณมากครับเท่าไหร่ iPhone 15 นะครับ
900ตะกร้าเรียบร้อยครับผมโอ้
เอา vivo มา เอา oppo หรือ vivo
เอาอันนี้ครับรุ่นนี้รุ่นนี้
oppo ที่รัก oppo A18 กด
เลิศ
กดหนึ่งครับ
1 oppo A18 แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่คัดรายการให้หลักพันอู้ขอราคาเขาได้ไหมอิน
จะ 1,000 ตะกร้าแล้ว
เขาจัดให้แล้ว
จริงเหรอ
ครับผม
ใช่ครับ
oppo A18
เลิศมาก
ลูกค้าประกันรับประกันศูนย์ไทย เตรียมตัวนะที่รักมีน้อยนะกดให้ทัน
ว้าว ครับ ผม
iPhone 15 1,000ตะกร้าเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้
เลิศ ช่ำ
ว้าว
ชาลิสาว่านี่ดีไหมเธอเป็นลูกน้องฉันมา8 ปีเธอว่าฉันดีไหม
ฟ้า ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดมันโคตรดีของโคตรดี
เออ
นะ
Oppo A18 ทางบริษัทลดราคาให้ ตัวนี้นะครับสวยมาก
สวยกล้า
ลูกค้ามันมีสีเลือกสีได้ใช่ไหม
เลือกได้ครับผม
ทุกคน A18 รับประกันศูนย์ไทยหน้าจอใหญ่มากทุกคนไฮโซมากดูนะ
โอ้โห สวยมาก
โอ้โห ดูดิ
โห
โอ้
ช่ำ
เวอร์มาก
สุดสด
ขอ3 ล้านใจ Oppo A18 ขอ3 ล้านใจ
สวยมาก
ที่รักดู
โอ้ my god
เวอร์สุดๆแล้วคนดูเป็นหมื่นนะอิน
โห
เลิศ
ขอเสียงตบมือหน่อย ถ้าลูกน้องตบมือแรงแค่ไหนแล้ว Energy ไม่ drop ให้ iPhone 16 ขอเสียงกรี๊ดก่อน
เลิศ
3 ล้านใจเรียบร้อยครับผม
ฟังนะ Oppo A18 คนไหนได้ไปไลฟ์สดพี่ดิวนะครับ
สวยมาก
ที่รักราคานี้อังกอร์มากอังกอร์อีดะมาก วิราคานี้หรอ
ใช่
ถูกครับผม
คุ้มค่า
A18 รับประกันศูนย์ไทยที่รักมี64กับ128 เลือกเลยจ้ะกดตะกร้าวิ
ครับผม เลิศ
ถึง 3,000 ไหมไม่ถึงนะเนี่ย
สวยมาก
ไม่ถึงครับ
เท่าไหร่
2,819 บาท
โอ
โอ้
ครับ
ย
้
ตาย
มากแต่มอง
ตายโอ้โห
โอ้ย
โห
รถที่รักดูหน้าจอคือสวยมาก
สวยมาก ขา ใหญ่มาก
คนไหนอยากได้กดเลยนะครับ
ครับผม
เวอร์มากเลยอ่ะ
สุด
ร
100 ตะกร้าครับผม
ถ
ๆสวยมาก
หน้าจอใหญ่สะดุ้งมาก ลดมาก
สุดๆครับผม
ใครอยากได้กดตะกร้าครับตอนนี้ไปที่
168 ตะกร้าครับผม
เอาจริง เอาจริงนะลูกค้า
ถามจริง
Oppo อ่ะ
สวยมาก
210ตะกร้า
หน้าจอคือใหญ่มาก
ถ่ายรูปสะดุ้ง
224ตะกร้า
สวยลูกค้าอันนี้คือสวยจริง
สวยจริง
เหมือนลูกค้าตุนคนละสองเครื่องอ่ะ
โอ้เลย
เนี่ย
ทุกอย่างคือเร็วมาก
สวยมากหน้าจอใหญ่วิหรูหรามาก
รามามาก
นักธุรกิจลา
นักธุรกิจเลยอ่ะทุก